กลับมาพูดคุยเรื่องที่น่าสนใจของทีมเรอัลมาดริดกับ HalaMadrid เหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับได้เวลาสักทีนะที่จะเตะกับโอซาซูน่านะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีสัมภาษณ์ก่อนเกมของชาบี้อลอนโซนะก็จะมีสัมภาษณ์ก่อนเกมให้ฟังแล้วก็มี exclusive ของฟังโก้มัสตันตัวโนด้วยที่เขาสัมภาษณ์กับช่องเรอัลมาดริดทีวีนะก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ไปติดตามกับช่วง exclusive ของฟังโก้มัสตันตัวโนนะเขาไม่ได้รายงานหรอกเขาก็เหมือนเป็นรายการถามตอบนะก็มีพิธีกรถามซึ่งฟังโก้เนี่ยเขาได้ตอบคำถามหลายเรื่องเลยคำถามแรกเลยก็คือฟังโก้มัสตันตัวโนเนี่ยตอบคำถามว่าทำไมถึงเลือกเรอัลมาดริดโดยเขาตอบว่าก็ไม่มีคำอธิบายอะไรมากมายนักนะครับเรอัลมาดริดเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกและความฝันของผมคือการได้เล่นที่นี่มาตั้งแต่เด็กแน่นอนนะครับความฝันเด็กหลายๆคนน่ะบนโลกนี้มันก็อยากจะมาเนาะต่อไปเขาก็ยังบอกอีกว่าผู้คนที่ติดต่อผมจากเรอัลมาดริดในตอนที่ผมอยู่อาร์เจนตินาเนี่ยช่วยมีอิทธิพลในการตัดสินใจของเขามากมายเลยนะครับผมในที่นี้นะแล้วเขายังพูดต่ออีกว่าการมีอายุ สิบเจ็ด ปีและได้รับการทาบทามจากเรอัลมาดริดนั้นเป็นเรื่องเหลือเชื่อเหลือเชื่อมากๆเลยผมเป็นคนเรียบง่ายมาจากอาซูลเป็นเมืองเล็กๆและเมื่อมีเรื่องใหญ่โตแบบนี้เกิดขึ้นผมรู้สึกทึ่งและเมื่อเรื่องนั้นออกมาอย่างเป็นทางการมันเป็นเหมือนฝันเลยล่ะครับก็แน่นอนแล้วนะคือเขามาจากเมืองเล็กๆอ่ะก็การได้อยู่เข้ามาสโมสรใหญ่เนี่ยมันก็เป็นเหมือนฝันนะถามว่าริเวอร์เพลทสโมสรเดิมของเขาใหญ่ไหมก็ใหญ่ระดับประเทศแล้วนะแล้วพอเขามาถึงตรงนี้ได้เขาก็คือแบบใหญ่ระดับโลกอ่ะมันก็ทำให้เขาตื่นตาตื่นใจอ่ะแล้วเขายังพูดอีกว่าการได้เห็นนักเตะอาร์เจนตินาเล่นในยุโรปเป็นเรื่องที่ดีเสมอนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเรอัลมาดริดเมื่อเร็วๆนี้เป็นดิมาเรียและฮิโกอินผมเฝ้าดูพวกเขาเติบโตมาซึ่งมันน่าทึ่งมากและตอนนี้ถึงคราวผมแล้วและนั่นทำให้ผมมีความสุขมากนะครับความทรงจำแรกของผมเกี่ยวกับเรอัลมาดริดคือผมเห็นพวกเขาคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกสามสมัยรวดผมเห็นยุคสมัยของเรอัลมาดริดที่พวกเขาคว้าแชมป์หกสมัยในสิบเอ็ดปีมันเหลือเชื่อมากและผมเฝ้าดูอย่างใกล้ชิดเพราะผมเป็นแฟนบอลตัวยงสุดท้ายหากผมสักให้เรอัลมาดริดได้แน่นอนว่าต้องเป็นแชมเปี้ยนลีกผมอยากได้มากๆอ่ารอยสักนะซึ่งอันนี้ก็เป็นสัมภาษณ์ exclusive ของฟังโก้มัสตันตัวโนนะที่เขา ออกมาให้สัมภาษณ์เนาะเป็นยังไงกันบ้าง ก็ต้องรอดูฟอร์มนะ ที่จะเจอกับโอซาซูน่านะ ต่อไปก็เป็นสัมภาษณ์ก่อนเกมของคุณชายชาบี้อลอนโซนะครับที่จะเจอกับโอซาซูน่านะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยคุณชายเขาบอกว่าเรารู้สึกตื่นเต้นที่ได้กลับมานะครับ เรายังมีช่องว่างให้ปรับปรุงอีกมาก แนวคิดต่างๆกำลังถูกนำไปปฏิบัติอย่างช้าๆนะครับ เริ่มต้นจากรายการชิงแชมป์สโมสรโลก และตอนนี้ในการฝึกซ้อมก่อนเปิดฤดูกาลแนวคิดต่างๆ ชัดเจน และเหมือนกันหมด เราจะไปถึงจุดที่เราต้องการ ผมดีใจมากที่มีแบ็คขวาสองคนที่เก่งกาจทั้งคู่จะได้ลงเล่นและแข่งขันเราจะหมุนเวียนกัน เราจำเป็นต้องใช้ทั้งคู่นะครับ คือเขาเหมือนโดนถามเกี่ยวกับแบ็คขวาที่มีทั้งเทนและคาบาคาวนะว่าจะให้ใครลงดี ต่อไปก็คือเขาถูกถามถึงการเซ็นสัญญาคนใหม่นะว่าแบบตอนเนี้ยเขาโฟกัสไปที่นักเตะที่มีอยู่ คุณชายเนี่ยต้องการให้พวกเขาทุ่มเทเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และผมอยากให้นักเตะของผมสนุกไปกับมัน คือเขาพูดมาประมาณนี้เกี่ยวกับว่าจะเซ็นคนใหม่เข้ามาไหม ต่อไปก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็เป็นเรื่องของโรดิโก้นะ คุณชายเนี่ยเขาโดนถามถึงเรื่องโรดิโก้เขาก็ตอบว่าโรดิโก้เหรอ ช่วงซัมเมอร์ก็มักจะมีข่าวลือออกมาตลอด ผมไว้ใจโรดิโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อ่า อันนี้เป็นคำยืนยันจากชาบี้อลอนโซเองเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นทุกอย่างอ่ะเป็นข่าวลือนะ สบายใจได้ตัวผมเองก็สบายใจ เออ ได้ยินแบบนี้ และต่อไปเนี่ยคุณชายชาบี้อลอนโซเนี่ยพูดถึงฟังโก้มัสตันตัวโนนะครับผม คือเขาพูดว่าฟังโก้มัสตันตัวโนเนี่ยมีคุณภาพมีพลังงาน เขาเล่นเกมรับอย่างมุ่งมั่น และมีโมเมนตัมที่ดี ผมเห็นแล้วว่าเขามีพลังงานขับเคลื่อน และมีจิตวิญญาณแห่งการแข่งขันแบบชาวอาร์เจนตินา เขาจ่ายบอลสุดท้ายได้ดีนะครับ เขาอยู่ในระดับที่ดีมาก เป็นธรรมดาที่ฟรังโก้จะเป็นแบบนั้นก็คือหมายถึงว่าชอบเมสซี่ เพราะเขาคือคนอาร์เจนตินาและเขาเล่นเท้าซ้าย คือเขาตอบรวบเลย แล้วก่อนที่จะลงเนี่ยคุณชายชาบี้อลอนโซเนี่ยเขาก็พูดว่าผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับแฟนๆที่เบอร์นาเบลเสมอ ผมรู้สึกถึงความรักของแฟนๆมาดริดเสมอ แม้กระทั่งตอนที่ผมไม่อยู่ ผมพร้อมแล้วและมีความสุขมากที่ได้กลับบ้าน ก็คือเบอร์นาเบลเนี่ยที่บ้านชัดเจนนะครับผม อันนี้ก็เป็นสัมภาษณ์ก่อนเกมที่เจอกับโอซาซูน่าของคุณชายชาบี้อลอนโซนะครับผม ต่อไปก็อัปเดตข่าวเล็กน้อย อัปเดตเกี่ยวกับวีนีเนาะ ก็คือคาร์โลอันเชลอตติเนี่ยเขาไม่ได้เรียกวีนีไปเล่นกับทีมชาตินะ เนื่องจากคือวีนีเนี่ยถูกแบนจากการแข่งขันที่ชิลี และไม่ได้เดินทางไปกับทีมอะในนัดที่เจอกับโบลิเวีย ก็อีกนัดหนึ่งก็คือโดนแบนไป เขาต้องการให้พักคาโลอะแล้วก็มีอัปเดตรายชื่อผู้เล่นทีมเรอัลมาดริดชุดแรกของฤดูกาลนะครับผม คืออันเนี้ยที่เห็นเนี่ยจะเป็นชุดแรกก่อนนะ ชุดต่อมาเนี่ยก็จะเป็นคนที่ยังไม่มีอ่ะ ก็อาจจะเป็นคนที่เจ็บอยู่ ก็จะเข้ามาชุดต่อไปนะ แล้วก็นัดที่จะได้เจอกับโอซาซูน่าเนี่ยทีมเราเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะได้เจอกับวิกเตอร์มุนยอสไอ้หนุ่มผมแดงวิ่งแซงรถเครื่องอดีตเด็กเก่าทีมเรานะครับที่ย้ายไปโอซาซูน่านะ ก็ลุ้นให้ น้องเนี่ยทำผลงานได้ดีที่จะเจอเรานะเพื่อที่จะได้มีโอกาสได้ดึงกลับไงเออต่อไปเนี่ยก็คือแบบว่าเป็นสเก็ตข่าวแล้วกันขบขันบาฮิมดีอาร์ตนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นหัวหน้าทีมของแก๊งเด็กๆแล้วนะก็ได้พาฟังโก้พาไปตัดผมด้วยก็เหมือนแบบเป็นหัวหน้าทีมอ่ะไม่รู้ว่าในต่อไปเนี่ยบาฮิมเนี่ยจะแบบจะเป็นมหาเทพคนใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะอ่ามาแทนลูคัสวัตเกสอ่ะเพราะว่าตอนนี้เหมือนในทีมเราอ่ะมันก็แบ่งเป็นสองชุดเนาะคือชุดหลักก็เป็นชุดเอ็มบัปเป้วีนีอะไรพวกนี้ก็จะเป็นชุดรุ่นใหญ่ส่วนชุดเล็กก็จะเป็นพวกชุดเด็กๆอ่ะฟังโก้อาเซนซิโออะไรพวกนี้ก็คือจะเป็นเด็กๆอ่ะนำทีมอ่ะบาฮิมเนี่ยมันจะเป็นคนนำทีมนะแต่ยังไงก็แล้วแต่มาช่วยลุ้นกันนะครับในนัดเปิดฤดูกาลให้ทีมเราเนี่ยสามารถทำผลงานได้ดีนะเพราะว่าทีมพี่ๆเนี่ยเขาก็ยิงกระจายเลยนะเราก็ไม่อยากจะน้อยหน้าเขาอ่ะเออก็อยากให้ทำผลงานได้ดีแต่ผมเชื่อว่าถ้าทำผลงานไม่ดีผมก็ไม่เป็นไรนะผมคิดว่ามันก็ยังไม่ได้ลงล็อกเท่าไหร่อ่ะผมคิดว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาปรับจูนอีกสักหนึ่งฤดูกาลนะถึงจะเข้าที่สำหรับมาดริดเรานะไม่ใช่ว่าแบบเปิดมาแล้วจะดีเลยถ้าเปิดมาแล้วดีเลยเนี่ยผมก็โอเคนะยังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าฟังโก้ได้ลงผมก็จะจับตาดูเนาะเพราะว่าแบบไอเด็กคนนี้ว่ามันจะแรงสักแค่ไหนเพราะคุณชายชาบี้อลอนโซ่เนี่ยเขาต้องการให้ฟังโก้มาสตานโตโน่เนี่ยเหมือนแบบว่าทำหน้าที่คล้ายๆอาดาคือแลแล้วในสล็อตที่แบบสล็อตที่มันจะต้องเบียดกันแข่งขันกันเนี่ยก็จะมีบาฮิมมีฟังโก้แล้วก็จะมีโรดิโก้อ่าสามคนนี้ซึ่งเบียดกันอยู่นะว่าใครจะได้ทำผลงานแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมมองว่าคุณชายชาบี้อลอนโซ่เนี่ยอาจจะชอบไปที่ฟังโก้มาสตานโตโน่นะเพราะว่าฟังโก้เนี่ยมีการเล่นเกมรับที่ดีนะก็หมายความว่าฟังโก้เนี่ยอาจจะช่วย press ได้เยอะไม่แน่ล่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าคุณชายเนี่ยเขาจะผสมให้ทีมเราเนี่ยได้กลมกล่อมมากแค่ไหนผมอยากให้แบบกลมกล่อมสู้กับบาซ่าได้แค่นั้นพอเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมแฟนๆทีมอื่นสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับส่วนแฟนๆชุดขาวเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆเลยนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและผมขอขอบคุณมากที่สนับสนุนผมนะครับผมไม่ลืมนะทุกคนนะส่วนพี่ๆยังเหมือนเดิมเลยถ้าพี่ๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแต่ถ้าพี่ไม่ชอบก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับกลับมาพูดคุยเรื่องที่น่าสนใจของทีมเรอัลมาดริดกับ HalaMadrid เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคลิปต่อไปเลยนะก็เป็นหลังเกมกับโอซาซูน่าที่เราสามารถเอาชนะได้ หนึ่งศูนย์ นะครับผมเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์ของคุณชายชาบี้อลอนโซกันก่อนเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยคุณชายชาบี้อลอนโซเนี่ยเขาก็ได้พูดว่าการกลับมาสู่เบอร์นาเบลของเขานั้นพิเศษมากน่าจดจำอย่างไม่มีวันลืมเลยนะครับเขาก็จะพูดสัมภาษณ์เข้าถึงเกมแล้วตอนนี้เขาก็พูดว่าเราขาดพลังในช่วงท้ายเกมและไม่สามารถสร้างโอกาสได้อย่างเต็มที่ผมมั่นใจว่าจะพัฒนาต่อไป และหาจังหวะของตัวเองเจอนะครับ แล้วนักข่าวเขาก็ถามต่อว่าคู่เซนเตอร์ของทีมเราตอนนี้คือมิลิเตากับเฮาเซนใช่ไหม คุณชายเขาก็ตอบว่าตอนนี้คือว่ามันเป็นเรื่องของ performance นะครับ ใครก็ตามที่สมควรที่จะได้ลงเล่นนะครับ คือตอนนี้เขาบอกว่ายังไม่มีการรับประกันในตำแหน่งตัวจริงนะของทุกตำแหน่งเลยของทุกคนเลย แล้วคุณชายชาบี้อลอนโซเนี่ยเขาก็ยังกล่าวชื่นชมอาดากือแลนะครับว่านับตั้งแต่เข้าร่วมทีมมาเนี่ยอาดากือแลพัฒนาขึ้นอย่างน่าทึ่งนะครับ ไม่เพียงแต่ในแง่ของคุณภาพเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความเข้าใจในตำแหน่งและวิธีการเล่นบอลด้วย ในครึ่งแรกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และช่วยเราหลายจังหวะนะครับ แล้วคุณชายเขาก็ให้สัมภาษณ์ต่อว่าผมชอบ performance ของฟังโก้เขาส่งผลกระทบต่อเกม และช่วยเติมพลังงานให้กับทีมก็คือเขาบอกว่าฟังโก้เนี่ยสามารถสร้าง Impact ให้กับเกมได้นะ แล้วก็ฟังโก้มัสตันตูโอโนเนี่ยดูดีนะ ผมคิดว่าเขาจะมีส่วนร่วมได้ และผมก็ให้เขาลงเล่น เขาพร้อมแล้วและต้องการมันจริงๆ ก็คือเหมือนต้องการเวลานะ แล้วคุณชายชาบี้เนี่ยเขาก็ยังพูดต่อว่าเราไม่ได้เตรียมตัวมาดีพอที่จะรับมือกับการบล็อกลึกๆนะครับ เราไม่มีเวลาเราจะทำงานในส่วนนี้เพิ่ม คุณชายชาบี้เนี่ยเขายังได้พูดต่อว่าหลังจากฤดูกาลแรกคีเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยต้องการทำอะไรมากกว่านี้อย่างจริงจัง คุณสามารถรู้สึกได้เมื่อคุณพูดคุยกับเขา และเมื่อคุณทำงานร่วมกับเขา คุณจะบอกได้เลยว่าเขาเป็นคนที่มีแรงจูงใจสูงมากนะครับ แล้วคุณชายเขาก็พูดถึงเรื่องโรดิโก้นะครับผมว่าทำไมโรดิโก้ไม่ได้ลงเล่นนะหรอ วันนี้เป็นแค่เกมเดียวไม่มีการวิเคราะห์ใด ๆ เลย มันเป็นการตัดสินใจของผมเอง แต่โรดิโก้อยู่ในแผนของผมอ่าคุณชายเขาก็พูดมาประมาณนี้นะ สัมภาษณ์หลังเกม ซึ่งเรามาคุยกันดีกว่าหลังเกม หลังเกมคือผมก็นอนดูแหละ ก็อย่างที่ผมพูดไปแล้วว่ามันก็ยังไม่ลงตัวนะมันนั้นไม่ได้ยิงกระจุยกระจายหรอก เพราะว่ามันจะต้องใช้เวลาการปรับจูนนะยังเก่งเลยเนี่ยให้หนึ่งฤดูกาลอ่าที่จะเขาจะปรับจูนให้แผนเข้าที่ได้ แต่จากที่ดูแล้วอ่ะคือเราพยายามเล่นดีแล้วนะ ต้องบอกแบบนี้ว่าบอลของคุณชายชาบี้อลอนโซเนี่ยแกเป็นบอลสไตล์ขึงนะ ไม่ได้เป็นแบบบาร์เซโลนาที่บุกอย่างเดียวนะ อันนี้คือแบบมีขึงแล้วก็ยิงไกลจากกองหลัง แต่สิ่งที่เรายังขาด ผมมองว่าเราอ่ะคล้ายๆเป๊ปแต่สิ่งที่เรายังขาดยังไม่เหมือนเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็คือ การแทงทะลุช่องสวยๆ แล้วก็ผู้เล่นเนี่ยต้องกล้าเล่นในพื้นที่แคบนะครับ สังเกตว่าเราเนี่ยพอเขารับมาเป็นแผงเนี่ยเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วคอยจะต้องโยนไปอย่างเดียว ซึ่งโยนถามว่ามันโอเคไหมมันก็โอเคแหละ แต่มันจะช้านะ บอลมันจะช้ามันจะไม่เหมือนบอลเคาะถามว่าตรงเนี้ยการแทงทะลุช่องเนี่ยมันอาจจะต้องใช้วิสัยทัศน์อะและก็ความมั่นใจของนักเตะแบบเออกูแทงไปเลย เดี๋ยวเพื่อนหลุดเองอะไรเงี้ย แต่ว่ามันยังไม่มีนะตอนเนี้ยมันก็ต้องใช้เวลาปรับจูนกันไป หรือในต่อไปสิ่งที่อาจจะมาทดแทนกันได้ ก็อาจจะเป็นจังหวะของการทำทีมก็คือจังหวะของแผนเรานะ จังหวะของการซ้อมอ่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะซ้อมเข้มแค่ไหนนะ ความเข้าใจกันนะคือถ้าเราซ้อมเข้มมันก็แน่นอนแหละ เราก็จะหาจังหวะของตัวเองเจอไวแต่ถ้าเราแบบซ้อมแบบเอื่อยๆออดๆเงี้ยมันก็ยากหน่อย ก็ต้อง คอยติดตามกันต่อไปนะครับ ส่วนเรื่องข่าวตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวอะไรอัปเดตมากมายเลยนะครับ จริงๆนะผมก็รอติดตามข่าวให้แหละ แล้วก็อยากจะรอสัมภาษณ์ก่อนเกมกับโอเบโดให้ฟังเลย แต่ว่ามันยังไม่ออกก็เลยเอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยอาจจะเป็นสัมภาษณ์ก่อนเกมของโอเบโดด้วยนะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับทีมเราก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมเห็นข่าวของอังกฤษเนี่ยคามาวิงก้าใช่ไหมแมนยูเจ้าเนี่ยในฝั่งสเปนเนี่ยยังไม่มีพูดถึงนะครับข่าวนี้ก็ทำให้นิ่งนอนใจได้ คือแมนยูเขาเบนเข็มไปที่วอลตันที่มาดริดอ่ะเคยมีข่าวกับเราด้วยวอลตันของคริสตัลพาเลซนะแล้วก็ติวเลอร์ตอนนี้คืออ่าเหมือนเขามีข่าวเยอะแมนยูอะแต่ยังไงก็คามาวิงก้าทีมเราตอนนี้เหมือนทางฝั่งสเปนมันยังไม่มีข่าวแล้วกัน ก็ต้องเอาใจช่วยกันต่อไปนะครับแฟนๆทีมอื่นหากชอบสามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับส่วนแฟนๆชุดขาวเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆเลยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับและผมขอขอบคุณมากนะครับที่สนับสนุนผมนะผมคิดถึงทุกคนนะครับผมส่วนพี่ๆยังเหมือนเดิมเลยถ้าพี่ๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแต่ถ้าพี่ไม่ชอบก็ขอบคุณครับ